สวัสดีค่ะท่านผู้ชมแอดมินหวานนะคะ วันนี้นะคะแอดมินนะคะจะพาท่านผู้ชมนะคะมา กักตัวนะคะอยู่ที่สวนของแอดมินนะคะท่านผู้ชม เนี่ยนะคะก็หนีจาก โรคร้ายนะคะ โควิดนะคะท่านผู้ชมวันนี้ก็มา สูดอากาศบริสุทธิ์นะคะที่ สวนนะคะท่านผู้ชม นี่ก็เป็นสวนเงาะนะคะเพิ่งเริ่มปลูกนะคะ มีเงาะกับทุเรียนนะคะ แล้วก็มีกล้วยมี มะพร้าวน้ำหอมนะคะ เนี่ยนะคะแล้วก็มีต้นจะบกยักษ์นะคะซึ่งอายุก็หลายร้อยปีนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้นะคะแอดมินนะคะจะพาท่านผู้ชมนะคะมาขอโชคขอลาภนะคะกับต้นจะบกยักษ์เนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันเลยนะคะท่านผู้ชม ซึ่งต้นจะบกต้นนี้นะคะตั้งแต่แอดมินจำความได้นะคะแอดมินก็ เห็นมา เห็นต้นใหญ่ๆแบบนี้มาตั้งนานแล้วนะคะ เนี่ยนะคะใหญ่มากเลย ค่ะซึ่งไร่ของแอดมินนะคะก็ติดกับเขื่อนห้วยขนาดมอนนะคะท่านผู้ชม แต่เป็นอีกฟากหนึ่งนะคะ ส่วนหน้าเขื่อนนะคะที่เป็นอุบัติเหตุเรือล่มนะคะจะอยู่ฟากนู้นนะคะท่านผู้ชม อยู่ฝั่งนี้ไปอีกนะคะฝั่งนี้ เนี่ยนะคะเบื้องหน้าคือเขื่อนนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น สวนนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสวนยางแล้วก็สวนผลไม้นะคะ ก็ปลูกกล้วยแซมนะคะกับต้นเงาะแล้วก็ต้นทุเรียนนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาขอโชคลาภกับตาจะบกยายจะบกกันนะคะท่านผู้ชม ค่ะวันนี้ลูกหลานก็มาขอโชคลาภกับ ตายายจะบกนะคะก็ขอให้ตายาย ประทานโชคลาภให้กับลูกหลานด้วยนะคะ ถ้าเกิดลูกหลานทำอะไรที่เป็นการล่วงเกินไม่ถูกไม่ควรก็ขอให้ ตายายอภัยให้ลูกหลานด้วยนะเจ้าค่ะ เดี๋ยวโบ ไม่เห็นตรงนี้นี่ ตอนแรกเห็นห้าเจ็ด ตอนนี้มองเป็นเหมือนห้าสอง เนี่ยนะคะมองเห็นเป็นเหมือน ห้าเจ็ด หรือไม่ก็ห้าสอง เนี่ยนะคะตอนนี้นะคะแอดมินก็ ถากนะคะต้นจะบกเรียบร้อยแล้วนะคะท่านผู้ชม ก็ลองส่องดูนะคะก่อนที่ เราจะทำการลูบแป้งนะคะท่านผู้ชมแอดมินก็ขอเป็นสื่อกลางนะคะในการขอโชคขอลาภในครั้งนี้นะคะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมทางบ้านก็ลองส่องดูเองด้วยนะคะสำหรับ ตัวเลขหวยต้นจะบกยักษ์เนี่ยนะคะซึ่งตั้งแต่แอดมินจำความได้นะคะท่านผู้ชมต้นจะบกนี่ก็ต้นใหญ่แบบนี้มา ตั้งนานแล้วนะคะซึ่งตอนนี้ก็รู้สึก ก็รู้สึกเหมือนเท่าเดิมเหมือน ยังใหญ่เหมือนเดิม เดี๋ยวแอดมินจะทำการลูบแป้งนะคะท่านผู้ชม ส่องไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ไม่มีการ เมคไม่มีการอะไรนะคะท่านผู้ชม เนี่ยนะคะ ดูพร้อมๆกันส่องพร้อมๆกันเลยนะคะท่านผู้ชม ก็ลองส่องดูเองนะคะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขนะคะ เผื่อจะเห็นตัวเลขที่นำโชคนะคะท่านผู้ชม ส่องเห็นกันหรือยังคะท่านผู้ชม แอดมินก็เห็นตรงจุดนี้นะคะท่านผู้ชมมองเห็นตรงนี้เป็น เลขสอง ตรงนี้เป็นเลขสาม นะคะ แล้วก็เห็นจุดนี้นะคะมองเห็นเป็น สามสามนะคะท่านผู้ชม ก็เห็นอยู่สองจุดด้วยกันนะคะสำหรับตัวเลข ต้นจะบกนะคะ ก็เห็นตรงนี้นะคะสามสามนะคะ ตรงนี้มองเห็นเป็นสองสามนะคะท่านผู้ชมก็ลอง ส่องดูนะคะว่าจะเห็นเหมือนกับแอดมินหรือเปล่านะคะท่านผู้ชม ตรงนี้ก็เห็นเลขสองนะคะท่านผู้ชมเลขสองเยอะมาก ตรงนี้ก็เห็นเลขสอง คล้ายๆสองสามนะคะ ก็ลองเก็บไปพิจารณาดูนะคะสำหรับตัวเลขหวยต้นจะบกนะคะ ก็ขอให้ตาจะบกยายจะบกนะคะให้โชคให้ลาภแก่ท่านผู้ชมทางบ้านด้วยนะคะ ก็เป็นครั้งแรกนะคะที่แอดมินนะคะได้มาขอตัวเลขกับตาจะบกนะคะที่ปกปักรักษาคุ้มครองอยู่ที่สวนของแอดมินนะคะท่านผู้ชม ท้ายนี้นะคะก็ขอให้ท่านผู้ชมแฟนช่องนะคะ โชคดีมีโชคมีลาภกันทุกท่านนะคะ แล้วก็ปลอดภัยจากเชื้อไวรัสโควิดนะคะ ป้องกันตัวเองดีๆนะคะท่านผู้ชม ก็เป็นห่วงท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนนะคะ แอดมินก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะสำหรับท่านผู้ชมที่คอยติดตามคอยให้กำลังใจแอดมินเสมอมานะคะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะ